โอ้ ครับผม สวัสดีครับ มายามบ่วงรอบเช้าครับ โอ้ย หนูครับผม แล้วรู้สึกว่าบ่วงผม นี่ อีหลี บ่วงผมหายครับผม แต่ว่ามันเป็นแตกๆ นะ เป็นป่าหญ้าแตกๆ ผมว่าต้อง เอ้า เอ้า โดนครับ โดนแล้ว โดน โดน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หนู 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 อุ้ย อุ้ย ผมว่าแล้ว บ่วงผมบ่เห็น น้อง ของแท้ ของแท้ ผมว่าแล้ว นี่ นี่ จังไหน ดู ดู นี่ โอ้ มาตรฐาน โอ้ ครับผม เป็นไรครับ บ่วงดีด บ่วงซิ่งผม ผลิตเองครับผม จากสายเบรกรถถักสามเส้นนะครับ นี่ครับ บ่วงดีดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม ขอให้โดนครับ